วันๆอ่ะมีแต่นอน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 แล้วนางไม่สนเลยอ่ะ ก็เลยอยากได้อันนี้ ก็เลยต้องซื้อชุดมาเพิ่ม ใส่กับชุดเปิดหมวก
เฮดโชสาหร่ายอบกรอบจากเกาหลี ความอร่อยที่ลงตัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC น้องข้าวนึ่งนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องข้าวนึ่งเนาะ พิมพ์ก็ซื้อของนะแหม มาเยอะมากเลยเนี่ย ซื้อมาให้เนี่ยอีตัวเล็กเนี่ยนะ แล้ววันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องกันนะคะ ว่าอะไรบ้าง ซื้ออะไรบ้าง วันๆทำอะไรบ้าง เนี่ยวันๆอ่ะมีแต่นอน นอนนอนนอนแล้วก็เล่นตอนกลางคืน ไปทีละชิ้น โอเค เริ่ม อันนี้เลยแล้วกัน อันเล็กก่อน อันเล็กก่อนช็อปทุกวัน อุ๊ย อันนี้น่ารักช็อปทุกวันอยากซื้อ อุ๊ยตายช็อปทุกวันอยากซื้อให้ทุกวันนี่ น่าจะเป็นปลอกคอ อันนี้น่าจะเป็นปลอกคอในลองสี ที่จริงเรามีพี่ๆด้วยนะคะ พี่ๆเนี่ยมีทั้งหมดรวมข้าวนึ่งแล้วนะคะ ก็เป็น10ตัวตัวใหญ่นะคะ ปอมปอมมี4ตัว แมวมี4ตัวไซบีเรียนนะคะ7ไทยอีก2ตัว3ตัว แล้วก็ตัวเนี้ยรวมเบ็ดเสร็จค่ะนะรวมเบ็ดเสร็จนะก็ประมาณแบบเกือบ20ตัวนะคะที่บ้าน อันนี้ข้าวนึ่งใส่เข้าไปนี่เห็นไหมขนาดใส่ให้นางนางยังไม่ตื่นเลยเนี่ยเอาใส่เข้าไปลูก ซื้อมาก็ต้องรู้จักใส่ เดี๋ยวถ้าเราซื้อเยอะขนาดนี้นะคะสงสัยคงต้องปล่อยมือสองแล้วแหละนะถุงที่สอง บ้านก็ซ่อมนะคะ เสียงอัดไปบ้านก็ซ่อมไปนะคะ อันนี้น่าจะเป็น ไม่น่าเกี่ยวกับหมา อันนี้น่าจะของคน ตัวต่อไป น่าจะของพิมพ์แหละลูกค้า อุตส่าห์จะขายของอีกแล้วอ๋อกิบแม่ อันต่อไปกิบแม่ไม่ใช่กิบลูก ลูกติดได้ไหมเนี่ย น่ารัก อันเนี้ยไหนดูซิข้าวนึ่งก็ติดได้นะเนี่ยลูก เป็นเยลลี่ไง จะติดใส่ขนนาง เห็นไหมข้าวนึ่งก็ติดได้ แม่ก็ติดได้ อันนี้เป็นกิฟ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 ติดกันคู่กันแม่ลูกนะคะ นี่เต็มเลยอ่ะไปไปไปต่อไป อันนี้เป็นสร้อย ต่างหู และโบ และกิฟนี่ prop ข้าวนึ่งเยอะมากนะบอกก่อน นี่เลยวาเลนไทน์ข้าวนึ่งวาเลนไทน์เอานึ่งวางไป เอานี้ออกลูก อันนี้มันไม่เวอร์เลยอ่ะ เอาไป อันนี้เลยเหมาะกับข้าวนึ่งสร้อย เอาไว้ใส่กับชุดข้าวนึ่งบอกว่ามันจะเยอะเกินไปแล้วนะแม่ ต่อไปมาเป็นกล่องบ้าง อันนี้เป็นตุ๊กตาน้องใหญ่อะข้าวนึ่งเปลี่ยนลูกกอดช้าง ต่อไปเป็นชุดนอน อันนี้เป็นชุดนอนน่ารักมาก ใส่ครั้งหนึ่งถ่ายรูปแล้วจะปล่อยมือสองให้นะคะแม่แม่พี่พี่แฟนคลับทั้งหลาย อันนี้ก็จะเป็นชุดนอนของเขานึ่ง ชุดนอนนอนไปลูกนอนไปนอนดูสิขนาดพูดเสียงดังขนาดนี้นางยังไม่ตื่นเลย ต้องฝากพี่ๆเลยนะ FC ทุกท่านนะคะ ฝากกด Subscribe ให้เราด้วยช่องน้องใหม่ ข้าวนึ่งลูกบักปึ๊กบะเนี่ยอ้าวแม่อีแม่อีพ่อคอยซื้อของซ้ำกัน โบสีแดงเอาไม่เป็นไรใส่แม่กับลูกละกัน แน่ติดคู่อันนี้ก็จะเป็นแบบตรุษจีนนะคะนี่ของน้องคือยังไม่โตคือของเยอะมากแม่ต่อไปกล่องใหญ่เยิบแน่ลูกเยิบแน่ก็สินอนทั้งวันบอเอื้อยเอื้อยจะนอนทั้งวันทั้งคืนเลยว่ะเอื้อยบัดว่าตื่นตี 5ตื่นมาทำอะไรอ่ะ กลางคืนแค่นั้นนะไม่นอนกลางคืนนี้เล่นบ้านแตกกระจุยกระจายอันนี้โอ้โห อันนี้กล่องใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยอ่ะดูกันนี่ตรุษจีนคอนเซ็ปต์เราก็มาสิงโตเขาไม่มีกันสิงโตไม่มีโควิดขนาดเชิดสิงโตเขาไม่มาบ้านไกลเราก็เลยมีสิงโตที่บ้านให้แทนนี่เลยข้าวนึ่งรอดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดเซิร์ชชุดเซิร์ชสิงโตแน่ชุดเซิร์ชสิงโตใส่เข้าไปลูกแม่อีแม่ทำอีหยังทำอีหยังค่อยมา อันนี้เป็นชุดเดี๋ยวจะอันนี้จะเป็นเซตนะคะใส่กับพี่ๆปอมๆรอติดตามภาพได้เลย อันนี้ก็จะเป็นชุดแอปเปิลอันนี้เอาไว้ใส่กันเป็นทีมอ๋ออันนี้เป็นแครอทนี่เป็นแครอทก็ของข้าวนึ่งอันนี้อุ้ยอันนี้น่ารักอันนี้เป็นชุดแบบเกาหลีใส่เที่ยวนอกบ้านแฟนคลับพี่ๆ FC เนี่ยต้องรอดูเลยนะคือคุณแม่7วัน7สีมากความปังข้าวนึ่งบอกกูเหนื่อยอันนี้ซื้อซ้ำนะคะเพราะว่าชุดสโนไวท์จริงๆของเราก็ใส่ไปแล้วภาพหนึ่งอันนี้ซื้อซ้ำเพราะว่าอยากได้ของด้านในเขาอยากได้ของแถมคือของแถมมันหาซื้อไม่ได้ไงนี่ไงมันจะมีของแถมนี้ให้ในเซตนี้ก็เลยอยากได้อันนี้ก็เลยต้องซื้อชุดมาเพิ่มเป็นชุดซ้ำโอเคข้ามอันนี้น่ารักมากของแถมจากชุดสโนไวท์เป็นหูหมาไม่ใช่หูแม่นะเป็นหูหมาทุกคนอันนี้ก็จะใส่หูหมาแบบนี้แช่งเอาไว้ถ่ายรูปอันนี้เป็นผ้าห่มไข่ดาวชุดอะไรเอ่ยเสาร์ทุกวันเสาร์เราก็จะไปเปิดหมวกนะคะก็ให้น้องใส่ไปมันก็จะเป็นแบบแตงแตงแตงเล่นกีตาร์ นี่คุณตำรวจนี่ค่ะคุณตำรวจคะชิ้นสุดท้ายของลังนี้ เป็นวิกผมน้องโอ้โห ใส่กับชุดเปิดหมวกอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามไอ้นั่นนะภาพในเพจนะคะข้าวนึ่ง and เดอะแก๊ง นะคะนึ่งไม่ตื่นเลยเหรอลูกนึ่งมาเร็วทักทายพี่ๆ FC หน่อยลูกโอ้ย อุ้ย นึ่ง นั่นล่ะ ไม่สนใครสินอนใครไม่สนมันนางไม่สนเลยอ่ะโอเคเจอกันในหน้าเพจนะคะอย่าลืมติดตามข้าวนึ่งนะคะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีแบบงานน่ารักน่ารักภาพน่ารักน่ารักคอนเทนต์น่ารักน่ารักเอามาให้ FC ทุกคนได้ดูได้หายคิดถึงกันวันๆเนี่ยก็พยายามนะคะพยายามถ่ายรูปน้องให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่านางก็เป็นอย่างเงี้ยทั้งตลอดเวลาเนี่ยนอนนอนนอนตื่นแค่ตอนกลางคืนตอนที่แสงหมดแล้วตอนมีแสงแบบนี้คืออาการตอนนอนพอแสงหมดก็ตื่นก็ถ่ายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็จะพยายามให้ถึงที่สุดนะคะให้ FC หายคิดถึงกันนะคะ bye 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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เฮดโชสาหร่ายอบกรอบจากเกาหลี ความอร่อยที่ลงตัว